ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาเยี่ยมพามาเยี่ยมเอ่ออัปเดตค่ะ อัปเดตน้องพลอยชมพูหลายผู้หลายคนถามหาหลายผู้หลายคนโทรถามครูอิง ไปอัปเดตให้แน่ว่าสั่นลูกกับลูกชายลุงเพชรนั่นค่ะ แม่เผือกยักษ์ใหญ่ค่ะ แม่พลอยชมพูนะคะ แดดแน่จังหน่อยค่ะพี่น้องมื้อนี้มาแดด เอาสดๆนี่แหละค่ะไผบ่น่ะเบิ่งตอนนี้ก็มาเบิ่งน้ำหลังเอาเด้อค่ะเด้อนะคะไผบ่น่ะมาเบิ่งสดๆตอนนี้ก็มาเบิ่งน้ำหลังเอาเบิ่งคลิปน้ำหลังเอาค่ะ ตอนนี้นี่แม่เผือกยักษ์ใหญ่ค่ะ อยู่น้ำเพิ่นนี่ก็หลายเดือนหลายหลายเดือนเลยสิพ่อปีแหละมันบ่อ้าย
ครับหลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้วสิพ่อปีแล้วนะคะ
แปดเดือนแล้วครับ
แม่เผือกยักษ์ใหญ่นะคะ กับลูกชายลุงเพชรลูกชายลุงเพชรไอ้เผือกนี่หายากนะคะมื้อนี้ครูอิงก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งค่ะว่าอ่าอายุเล่าได้เท่าใดแหละนะคะจักปีแล้ว
วันที่ลูกปะครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาเขาไปคุยกับเจ้าของกับกองเจ้าบาทกัน หาก็บ่เห็นได้เดี๋ยวนี้บ่เห็นหุง
มันแดดครับ มันแดด
เอา
ลูกกินนม
โอเค เดี๋ยวเด้อค่ะ ให้ให้เพิ่นจับเพิ่นซะก่อนเดี๋ยวสิจังสิเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นไอ้คอกเพิ่นก็อยากถ่ายอยู่ในคอก แต่มันก็บริเวณมันบ่กว้างปานใดค่ะ พี่น้องเฮาสิบ่เห็นคักเอาเผือกยักษ์ใหญ่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อมาสิบคนเลยพี่น้องโอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆค่ะ มาฮอดก็กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องครูอิงหน่อยนะคะครูอิงฮักควายค่ะมื้อนี้พามาเยี่ยมแม่เผือกยักษ์ใหญ่ค่ะ เบิ่งเอาค่ะนี่นะคะ แม่เผือกใหญ่ๆจังสีหายากอยู่เด้ค่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ลูกชายค่ะ ลูกชายเจ้าลุงเพชรนะคะ เจ้าเพชรชมพูนะคะ ฝากติดตามพัฒนาการของน้องด้วยกินนมค่ะพี่น้อง เบิ่งน้ำนมเรา กินนมค่ะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นเริ่มแยกคอกแล้วบัดพ่อเอาออกมาใส่กันปั๊บมันก็แล่นหานมทันทีเลย เอ้าอ้ายบาดนี้สวัสดีค่ะเสี่ยกุ้ง
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ่าฟาร์มเฮาซื้อหยังก่อนค่ะ
บ้านเกษตรเจริญทรัพย์ควายไทยครับ
บ้านเกษตรเจริญทรัพย์ควายไทยอำเภอจังหวัด
อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
อ่าอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แม่นี่แม่เพชรแม่พลอยชมพูอ้าวบอกสายพันธุกรรมอีกเทื่อแน่ค่ะ
โอ้ พันพันพันธุกรรมเป็นลูกปานนั่นซีพีครับอาจารย์
อ๋อลูกสาวปานซีพีเนาะนะคะ
ปานซีพี
อายุเพิ่นหลายปานใดแล้วค่ะนี่
ลูกลูกสองตัวนี้แหละครับก็สิอยู่ประมาณ
โอ้ได้ลูกสองตัวนี้เองอายุยังหน่อยๆนึงยังสดๆอยู่ค่ะพี่น้องนะคะหลายผู้หลายคนถามหาครูอิงครูอิงขอเบอร์โทรเจ้าของฟาร์มไอ้แม่เพชรพลอยชมพูแนวสันว่านะคะครูอิงก็ได้เอาให้เบอร์โทรมาอยู่นะคะฟาร์มใหญ่ๆตอนนี้กำลังไอ้จับตามองนะคะน้องเพชรชมพูอยู่นะคะ อ้าวบัดนี้ค่ะบัดไอ้โตน้อยนี่เด้สค่ะโตน้อยนี่อายุจักเดือนแล้ว
วันที่สิบแปดนี่เก้าเดือนครับอาจารย์
วันที่สิบแปดสิงหานี้ครบเก้าเดือนเนาะ
เก้าเดือน
เป็นลูกชายของ
ลุงเพชร
เจ้าลุงเพชรโคมนี่อ้ายได้มาแต่ไสค่ะ
เออได้น้ำเสียตุ่มครับ
ได้มาเสียตุ้ม
ครับ
เสียตุ้ม
เสียตุ่ม
นะคะ โอ้ครูอยากคุยอยาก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 ตีโอ้บ่ตีดอก
อยาก
อยากตีเรือพี่น้องเห็นแล้วอดบ่ได้
มันอันนั้น มันมันมันลูกมันกินนมครับมันไม่ดี
เบิ่งแน่ ลูกเรากินนมค่ะเพราะว่าเพิ่นกำลังเริ่มควายเก้าเดือนควายแปดเดือนแต่เลี้ยงลูกจนฮอดไอ้เก้าเดือนได้ค่ะในเบิ่งแน่หั่นเบิ่งครูอิงเอาให้เบิ่งคักๆนี่หน้าตามัน หน้าตาลูกชายลุงเพชรค่ะพี่น้องเก้าเดือนค่ะวัดส่วนสูงจักเทื่ออยู่บ่ค่ะอ้าย
อืมบ่ทันได้บาดอยู่อาจารย์
บ่ทันละวัดอยู่เนาะเอ้ามันสิเก้าเดือนแล้วคือบ่ทันได้สนเข้าอยู่
ครับ บ่ทันได้สนครับอาจารย์เพราะว่า บ่มีผู้จับซอยครับลูกชายเพิ่นฮ้องก็มาแต่ทหารอยู่
อ๋อ ลูกชายไปเป็นทหารค่ะลูกชายน้องกุ้งนะคะเพิ่นไปประจำการเป็นทหารกองประจำการนะคะตอนเนี้ย
ครับ ครับ
นะคะเพิ่นติดพัดหนึ่งบ่มีคนจับซอยว่าซั่นว่า
เพราะว่าผมก็เลยว่าเออเอามันใหญ่จักหน่อยซะซั่นล่ะ เพราะว่าผมสนเขาเองแม่อาจารย์
โอ้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันใหญ่โอ้สนเขาเองอ้ายแล้วสนเขาเองเด้ค่ะพี่น้องแล้วครูอิงอยากจะบอกเด้อค่ะนี่นี่ล่ะเซียนกุ้งเสียกุ้งแบบไอ้สมัยเก่าสมัยโบราณเป็นคนรุ่นเก่าคนโบราณจริงๆกับคนรุ่นใหม่นั่นล่ะเพียงแต่ว่าเพิ่นก็เอาศาสตร์สมัยโบราณศาสตร์รุ่นเก่ามาใส่ก็คือ
ครับ
เพิ่นสนเข้าด้วยไม้นะคะ
ไม้ไผ่ครับไม้ไผ่
ด้วยไม้ไผ่เหลาแหลมเด้พี่น้อง คู่มือนี้เพิ่นก็ก็ยังใส่อยู่บ่คะ
ใช่ครับอาจารย์
ยังใส่คือเก่าเนาะเป็นไม้ไผ่เนาะ
ครับ เป็นไม้ไผ่
มันดีตรงไหนคะอ้าย
มันก็ดีว่าเฮ็ดไว้แต่พ่อแต่แม่เราก็สืบทอดต่อไปได้
อืม อนุรักษ์ไว้เนาะ
อนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งนะครับ
แม่น เหลาแหลมๆเพื่อสิได้โดนเติบแล้วเนาะ
ครับแล้วก็เลือดมันบ่ค่อยมีนะครับเวลาเรา
เออค่ะๆ
สนเข้าแล้วบ่ค่อยมีเลือด
แต่คุมื้อนี้มันก็มีแบบใหม่ก็คือแบบแบบเป็นเหล็กแบบสะดวกเนาะค่ะเนาะ
ครับ เป็นเหล็กก็ดีครับอาจารย์ดีเบิดซุอย่างครับ
เป็นเหล็กก็ดีเพราะว่าหยังเพราะว่ามันมันสอดเสือกได้ง่าย
ครับ
แต่อันไม้ไผ่นี่เราต้องมีวิธีการจ้ำเชือก
ต้องมีวิธีการครับ
<laughs> มีวิธีการจ้ำเสือกจูเสือกใส่กับไม้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
นะคะเบิ่งเอาค่ะพี่น้องโอ้มายี่สิบคนละคราวเดียวพี่น้องมื้อนี้วันหยุดบัดนี้พาไปเบิ่งเบิ่งคักๆก่อนเอาลูกชายพี่น้องเอาเบิ่งลูกชายลุงเพชรไปแล้วไปแล้ว
แอไป
ไปแล้วไปแล้ว มาแม่ลูก
แอลงน้ำนะครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วหาแม่เด้อแม่เด้อมาเด้อ มาเร็วมาเร็วแม่บ่ไปเด้อแม่บ่ได้ไปน้ำเด้อ ไปแล้วโอ้ยพี่น้องไปแล้ว กะสิดำแล้วบาทนี่ กะสิดำแล้วบาทนี่ <laughs> แม่ก็อยากมานำแม่ก็ห่นอยากมานำพี่น้องโอ้ นั่นลงหอน้ำปั๊บแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวจะเล่นประมาณห้านาที
มื้อนี้พี่น้อง เผือกยักษ์ใหญ่คักค่ะ
เอ
โอ้ว่าแต่ปลานมปับแลนหาน้ำทันทีโลด <laughs> เพิ่นเคยได้หาเพิ่นเคยได้เบิ่งเพิ่นเคยได้ลงได้ลงเล่นน้ำอันน้องเผือกพ่อพันธุ์น้อยตัวนี้นี่ได้ยินว่าหลายผู้หลายคนโทรมาถาม สรุปอ้ายเว้าชัดๆก่อนนะอ้ายเปิดบ่เดี๋ยวนี้
<laughs> มาท่านได้เปิดราคาอยู่ครับอาจารย์ท่านได้เปิดอยู่
บ่ทันละเปิดอยู่ติ
ครับ
หลายคนโทรมาก็บ่ทันละใจอ่อนอยู่
ครับลูกชายเพิ่นยังหักอยู่อยาก้เลี้ยงลองเบิ่ง
โอ ค่ะ อยากเลี้ยงเข้าสนามพี่น้องฝากติดตามพัฒนาการแหน่เด้อนะคะมีตัวไดโซอีกบ่คะนี่
จะมีมังกรยกแหละครับอาจารย์
พ่อพันธุ์เพิ่นมี
พอพัก
อ่าเพิ่นมีพ่อพันธุ์นำเด้อค่ะมังกรยกนี่มีดีกรีได้ถ้วยรางวัลนำเด้อค่ะนะคะเดี๋ยวให้เพิ่นพามาเอ่อให้เบิ่งจักหน่อยแหน่ค่ะว่าตอนเนี้ยมันใหญ่มันยาวส่ำใดแล้วนะคะ
ฮะ มันขึ้นมาแล้วบ่เอ
ขึ้นมาไปลูกขึ้นมาไป
เอมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยลูกซ้ายลุงเพชรอยู่นี่โตหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่ซ้ายเผือกบ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะควายควายเก้าเดือนเอานี่แหละค่ะสายสายเลือดลุงเพชรคักๆเลยค่ะเลือดลุงเพชรบัดนี้กับไอ้เนี่ยก็พี่ดาวซีพีเนาะ
ตามที่พี่ครับ
ปานซีพีเนาะ
ครับ
ได้ทั้งใหญ่ทั้งยาวโอ้ไข่ดีเนาะค่ะเนาะ
ครับตัวนี้ใช่ดี
โอ้ไข่ดีไข่ดีเป็นลักษณะอ่าควายให้ลูกเด้อค่ะเด้อสิซื้อควายเถิกนี่ต้องเบิ่งไข่เด้พี่น้องไข่ต้องยาวแล้วก็สองหน่วยต้องต้องมีครบสองหน่วยแล้วก็ต้องเพียงกันพร้อมนะคะไข่ดีพ่อพันธุ์ลักษณะพ่อพันธุ์ไข่ดีหั่นเบิ่งหน้าตาเราเอาพี่น้องเอาพี่น้องยังเบิ่งอยู่ยอดบ้านรถอยู่บ่น้ำมากคักแล้วบาดนี้เปิดก็เปิดไว้ให้เพิ่นแหน่ลางเทื่อเพิ่นสู้
หาเพิ่นสู่ที่อาจารย์
แม่นหาเพิ่นสู้เปิดไว้โลดควายมันมีราคาในตัวของมัน
มันนั่นจักเสียนเปิดจังได๋อาจารย์มันยังน้อยอยู่ครับเดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้จักหน่อย
ก็นี่แหล้วเขาก็เอาซ้ำนี่แหละค่ะเก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละไปฝึกพอควายเถิกเขาต้องฝึกให้มันถูกเชื่องถูกกันตั้งแต่น้อยเปิดให้เพิ่นโลดค่ะหลายคนโทรถามคุยอิงคุยก็จักแนวว่า
ครับผมบ่ทันรู้จัก <laughs> แนวสิเปิดอาจารย์คันเฮาเปิดราคาสูงกับมันยังเป็นตัวน้อยอยู่นะ
เปิดไว้โลด เพิ่นมักเพิ่นสู้เองดอก <laughs> อุ้ยสาย
เดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้จักหน่อยจัก
หนึ่งสายเลือดลุงเพชรค่ะแล้วก็แม่มันก็ใหญ่ปานนี้แล้วนี่สูงร้อยห้าสิบกว่าจังปานนี้แล้วค่ะมันบ่พลาดดอกจังสิเอาเบิ่งเอาพี่น้องนี่เบิ่งในใหญ่กระดอกควายเก้าเดือนเอาวิ่งถอยออกมาให้เบิ่งคักๆพู้นน่ะงามหลายงามหลายสวัสดีค่ะติดตามโอ้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ตกลงบ่ทันละว่าติบ่ทันละว่าติว่าโลด ว่าโลด
ท่านได้เต้านมอยู่ยันจากอายเพิ่นอาจารย์จากอายเพิ่น
เอาเอาเอาให้เพิ่นโทรถามเอาเนาะค่ะเนาะเอาฝากเบอร์โทรไว้หน่อยจักหน่อย
ครับ ครับ ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
สองแปดสี่ศูนย์ครับ
สองแปดสี่ศูนย์นะคะ
ครับ
เสี่ยกุ้งนะคะโทรหาเพิ่นได้นะคะสนใจติดต่อจังใดนะคะเสนอ ครูอิงว่าควายงามมันมีเจ้าของเบิดนั่นล่ะค่ะ
ครับ
นะคะเอาสู่ราคามันได้เบิดนั่นล่ะนะคะมันขึ้นอยู่กับความมักความชอบของของเฮาแล้วก็ของคนซื้อคนขายดอกค่ะสวยค่ะแม่นงามอีหลีค่ะโคมนี่งามอีหลีครูอิงเห็นควายเผือกมากกับโคมนี่งามอีหลีค่ะ พูดเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกชาย นำเสนอลูกชายลุงเพชรนี่ล่ะ อนาคตแถวบ้านเฮาแถวจังหวัดร้อยเอ็ดก็สิมีพ่อพันธุ์เผือกที่ได้พันธุกรรมหล่นจากไอ้ หยังก็ลุงเพชรค่ะ ไว้ทับไว้ผสมนะคะถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่แบ่งเด้ นะคะถ้าเกิดว่าบ่มีคนมาขอไอ้เพิ่นไปซะก่อนนะคะบ้านเฮาก็สิมีพันธุกรรมแน่นๆพันธุกรรมควายยักษ์ควายใหญ่ควายกระดูกใหญ่ของลุงเพชรมาไว้เป็นพ่อพันธุ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอยู่ อยู่ณ บ้านเจริญ
บ้านโนนเกษตรครับ
บ้านโนนเกษตร
ตำบลโพธิ์ทอง
ตำบลโพนทอง
อำเภอเสลภูมิ
อำเภอเสลภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอ่าค่ะโอเคค่ะฮ้อนแล้วเขาคอกซะค่ะ
ครับ
ปาตามหลังเพิ่นไปไปเบิ่งคอกเพิ่น คอกบ้านๆแต่ควายบ่บ้านเด้ค่ะพี่น้องคอกบ้านๆแต่ควายเงินล้าน <laughs> โคมนี่เพิ่นได้มาพี่น้อง สามกิโลพุ่นเด้ค่ะเกือบสามกิโลได้โคมนี่เพิ่นได้มา ค่ะเบิ่งไข่มันค่ะเบิ่งไข่เบิ่งไข่เรา
มาไง
มีฮอดงัวได้เดี๋ยวนี้
งัวงัวหัวจานงัวหัว
งัวก็งัวหูนำเด้
เนี่ยผมเลี้ยงไว้ถ้าเป็นอาจารย์ว่า ไม่ค่อยมีแล้ว
เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งเล่นมันบ่ค่อยมีแล้วพะนะ
ผมขายเบิดแล้ว
คือฮ้อนแท้เฮา
ห้อนไว้อาจารย์
ฮ้อนได้
ครับเอานี้แล้วมันก่อน ได้เลยได้ทุกคน้
เป ยฮ้อนแท้ โธ่
ใส่ห้องก่อน
นั่น มังกรอยู่นี่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวอิงอยู่ทางพี่
เออนี่กุ้งมันมาซื้อนี่
เอาพี่น้องโอ้มุมนี่แจ้งอยู่เด้อ
แจ้งดีกุ้ง
แจ้งดีอยู่อนาจัดเลยค่ะ
เอาเอาเอาพ่อจำให้
เอาบาดนี้ครูอิงพามาเบิง พอพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามอง นะคะครูอิงนั่นเที่ยวมาเบิงอยู่เรื่อยๆเที่ยวมาเบิงพัฒนาการของเราเพราะว่าหยังเราสูงขึ้นเรื่อยแล้วบ่ทันละเซาสูงอยู่พี่น้อง เบิงแน่หันบ่ทันเซาสูงอยู่
แล้วกุ้งควงทั้งไหนอาจารย์
ไอ้
กุ้งมายืนดิสิ ข้างมัน
ในแมนได้ได้อยู่จังสั่นล่ะค่ะตรงนั้นล่ะถูกต้องเลย ถอยหลังมาอีกก็ได้ค่ะถอยหลังมาอีกเจ้าของเขาไปล็อกนั้นเลย แม่นค่ะเขาไปล็อกนั้นเลย ดึงโตแล้วมาอีกเต็มๆ
ตัวบ้าน
เบิ่งนะพี่น้องนี่คือเจ้ามังกรเจ้ามังกรหยกค่ะเป็นลูกของ สุดยอดมังกรฟ้า นะคะของสสชูวิทย์ค่ะ สุดยอดมังกรฟ้านี่ก็เป็นลูกชายของเงินอุทัยของ
ไปหาอาจารย์
นั่น โอเค นี่เบิ้งทางหน้าเพิ่นค่ะเราเป็นควายรอด้วยค่ะนี่อัตลักษณ์ก็ชัดเจนควายรอก็คือหน้าตาคมคาย นะคะหน้าตาคมคายดั้งก็ ดั้งก็โด่งตาก็แต้มเห็นบ่ค่ะเห็นบ่เขาก็ใหญ่ตกคันช้อนได้ค่ะพี่น้องนั่นนะคะ แล้วก็เบิ้งอ่องค่ะเบิ้งอัตลักษณ์อ่องปากขาดขาว อ่องก็ชัดเจนถุงเท้าขาวชัดเจนเลยค่ะ บัดนี้เบิ้งลำโตค่ะเบิ้งลำโต พูนน่ะ เอาของบ้านๆเฮาก็เบิ่งแบบบ้านๆนี่แหละพี่น้องบริเวณมันแคบเพราะว่าออกไปเมื่อกี้นี่ฮ้อนหลาย แล้วต้นควายแล้วต้นเจ้าของ <laughs> เบิ่งไข่มันค่ะพี่น้องเป็นควายที่ไข่ยาวแห้งพี่น้อง เท่าที่คุณอิงเห็นมานี่ควายตัวนี้คือไข่ยาวคักแน่เถอะเบิ่งเอาค่ะพี่น้องเบิ่งหั่น ปื้ย อ้ายเดี๋ยวนี้ทับไปนี่
ทับแล้วครับ
ทับแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
เห็นผลงานเพิ่นแล้วเนาะ
เห็นแล้วครับอาจารย์
ดูซิว่าไอ้คุยอิงไปนำไปเบิ่งผลงานอยู่เด้ค่ะเกิดจากแม่บ้านๆนี่ก็แต่ลูกออกมาบ่บานเลยพี่น้องนะคะ สายเลือดเงินอุทัยครูอิงบอกแล้วว่าเลือดเงินอุทัยนี่มัน มันออกมาแล้วมันเห็นชัดเจนหน้าตามันงามเลยค่ะหน้าตาบ้านๆเปลี่ยนเลยเด้ หน้าแม่บ้านๆแต่ลูกบ่บานเด้ค่ะหน้าตาของไอ้หน้าตาของลูกมันนี่นะคะหน้าตาของลูกเรา นะคะจากสายเลือดเงินอุทัยไข่ยาวค่ะจับเบิ่งแน่หั่นอ้ายจับเบิ่งแน่
อาจารย์จับไปไง
สองมือจับเลยสองมือโอบก็ยังบ่เต็มอยู่หั่น
ใครคุณใคร ใครมัน
พุ่นนั่น
ส่วนยาว
ปื้อ ไข่ยาวค่ะโพดโพ <laughs> บัดนี้ทับนี่ไอ้ม่านจักบาทอ้าย
สามพันครับอาจารย์ครับ
ม่านสามพัน
ครับจะมาเอาตัวแม่มา
เอาตัวแม่มาพี่เฮาบ่ได้แก่ไปเนาะค่ะเนาะแม่นเอาตัวแม่มาหาขอกเฮา
ครับ ครับ
สามพัน
ครับ
บัดนี้รับประกันให้จักเทื่อ
สามเทียครับอาจารย์
สามเทื่อนะคะโอเคนะคะนี่คือ น้องตอนนี้สูงเท่าใดแล้วค่ะ
กุ้งวัดสูงใดกุ้ง
โอ้ยอ้ายเอาจับเนี่ยอีหล่าอยากจับควายเด้อือ เห็นบ่จะเห็นบ่เห็นหุงบ่
สูง
ร้อยเจ็ดสิบขึ้นบ่ได้มันท่วมหัวกูเองเด้อค่ะนี่ พอครูอิงสูงร้อยหกสิบสองค่ะแต่ควายท่วมหัวครูอิงพี่น้อง เรายังรออยู่เพราะว่าเรายังหนุ่มอยู่อายุเรายังหน่อยอยู่ค่ะพี่น้อง สดๆเลยพอพันธุ์อยู่นี่ นะคะเบิ่งพุ่นนะ เอาเอา นี่คือพอพันธุ์กับพุ่นน่ะอือ เออ
ก็ผมวัดบุญแล้วร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
อาจารย์
นี่ลักษณะควายงาม
มีพ่อพันธุ์ตัวนึงอาจารย์
พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งอยู่ไสอันอันนี้ค่ะพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งเด้อค่ะนี่ รับทับอยู่ค่ะ
บอกครับผมบอกเรียนยังน้อยอยู่ครับอาจารย์ครับ
ยังน้อยอยู่วันทับ
ครับท่านใดครับ
ทับวันใดอืมหน้าตาค่ะเอาเบิ่งหน้าตาพี่น้องเบิ่งหน้าตา เจ้าสุดยอด เออเจ้ามังกรหยกค่ะ ลูกของสุดยอดมังกรฟ้า สายเลือดสุดยอดมังกรฟ้านี่คือบ่ธรรมดาเด้ค่ะคุยเห็นหลายตัวแล้ว เป็นแบบสูงๆขึ้นมาก่อนเลย สูงๆลำลำตัวยาวๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือหน้าตา หน้าตาสวย หน้าตาหล่อถ้าเป็นผู้ชายก็ได้ค่ะ เอาบาดนี้ทางพี่บาดนี้ โอ้ย อันนี้ เบิ่งแหน่ค่ะ แม่พันธุ์เพิ่นจริงๆเพิ่นมีควายแม่พันธุ์อยู่นี่สามแม่ แต่มีแต่แม่เด็ดๆพี่น้องสูงร้อยห้าสิบขึ้นเบิดคุโต เดี๋ยวนี้คอกใหญ่ๆฟาร์มใหญ่ๆอ่าสิเล่นควายร้อยหกสิบเพิ่นก็สิถ่ายร้อยห้าสิบลงมาให้หมู่เฮาค่ะบาดนี้ <laughs> นั่นค่ะ นี่คือแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งอันนี้แม่สาวเด้ค่ะนี่ แม่สาวลูกไผค่ะ
ลูกเบิ่มพันล้าน
ลูกสาวเบิ่มพันล้านค่ะ อยู่หั่นได้ได้ใช่ได้ได้ได้อันนี้ลูกสาวเบิ่มพันล้านค่ะพี่น้องเบิ่งในเบิ่งแข้งขาเนี่ยเบิ่มพันล้านค่ะพี่น้อง แข้งขาใหญ่ๆคือกันกับแข้งขาอ่าน้องมะลิควายคู่อิงเลยใหญ่ๆเลยเด้ค่ะ รุ่นนี้ รุ่นนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ลูกสาวเบิ่มพันล้าน รุ่นใหม่นี่รุ่นรุ่นซ้ำนี่แหละรุ่นอายุไอ้สองปีกว่าสามปีนี่แหละค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆสูงๆหน้างามๆพร้อม อันนี้ท้องไปค่ะนี่ท้องตัวใดท้องกับมังกรเนาะค่ะเนาะโอ้ยถ้าเบิ่งเด้อบาดนี่มังกรก็ใหญ่แม่ก็สูงมันสิออกมาส่ำใดเพราะว่าลูกจากแม่บ้านๆก็ยังสุดยอดแล้ว อันนี้แม่ร้อยห้าสิบแล้วพี่น้อง เอ้าใหญ่คักค่ะไผอยู่ไกลๆอยากมาเบิ่งโตจริงก็จะมาเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องครูอิงขึ้นเบอร์โทรไว้ให้บ่แม่นหยังดอกบ่ทันได้ขึ้นเบอร์โทรดอก อันย้อนกลับไปเบิ่งต้นคลิปเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามื้อนี้ครูอิงถ่ายทอดสดค่ะ ก็เลยปรับแต่งไอ้วิดีโอบ่ได้นะคะถ่ายทอดสดค่ะเพิ่นบอกเพิ่นบอกเบอร์โทรเอา มีอีกแม่พันธุ์หนึ่งค่ะ มีอีกแม่พันธุ์ตัวหนึ่งค่ะนะคะไปลูกเข้าไป ตัวนี้ลูกสาว ลูกสาวตัวใดค่ะ
ตัวนี้บ่ครับ
พูน
โอ้ต้องพูดเป็นนั่นสายเงินอุทัยกับเพชรอุดร
สายเงินอุทัยกับเพชรอุดรนางงามค่ะ
สายเงินอุทัย
เนี่ยตัวหนางาม เบิ่งค่ะนี่เนี่ยตัวหนางามๆออกมาบ่ให้เพิ่นเบิ่งนำบ่
เอาไปตู้ จับเลย เนี่ยอย่าง
มาบ่
เอาหน้าไปจัน
หน้าเรางามเลยค่ะผู้หญิงมักควายหน้างาม สวย เดี๋ยวถ่ายคลิปสิให้พี่กุ้งไอแชร์ประสบการณ์จากการเลี้ยงควายมาทั้งสำเร็จแล้วก็ทั้งที่ไอ้เพื่อสิสำเร็จนะคะ แล้วก็ทิปเล็กๆน้อยๆในการดูแลรักษาควายเบิ่งแหน่สีสีเนาะสีงามเนาะเพิ่มสีหยังสีดอกเหล้าเนาะค่ะเนาะพร้อมพี่กันได้ค่ะ ควายสีดอกเหล้าหน้าตางามอัตลักษณ์งาม อัตลักษณ์ชัดเจนเลย ตาแต้มแก้มจ้ำแข้งขาใหญ่เบิ่งแหน่ควายอุ้ยลำตัวแหมร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบบวก อันนี้สายเงินอุทัยบวกเบ็ดบวกเพชรอุดรเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาเรียกว่าควายพันธุกรรมมันเป็นจังซี่แหละค่ะพี่น้องนะคะเลี้ยงข้าวเดียวขึ้นวึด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 โหลดส่วนสูง แม่ซื้อหยังก็ค่ะนี่
อันนี้ซื้อแม่ใหม่ครับ
แม่ใหม่นะคะ
น้องใหม่
สายเงินอุทัยกับอุดรผสมกันออกมาเป็นจังซี่แหละพี่น้องพี่น้อง จินตนาการเอาเด้อบัดนี้ว่าหมู่เจ้าอยากจะ breeder ควายในคอกเจ้าโดยสายใส่สายเลือดตัวใดไว้แล้วแต่เลยนะคะ ตามความพอใจเลยแต่คุณพามาเบิ่งว่านี่ก็คือ สายเลือดเงินอุทัยกับเพชรอุดรบวกกันแล้วออกมาได้ตัวตนแบบนี้แหละนะคะ โอ้งามค่ะ แม่ใหม่ท้องไปค่ะ
บ่ท่านท้องครับอาจารย์
บ่ท่านท้อง
ครับ
อ่าแชร์บ่แชร์ประสบการณ์บ่
อ่าประสบการณ์ประสบการณ์ผมบ่ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเอาเขาขอยไปก่อนที่ใส่แชร์หลังคลิปค่ะ ประสบการณ์แม่นี่แหละแม่ใหม่นี่แหละ
โอ้ประสบการณ์แม่ไม่บอก
แม่นอยากให้บอกพี่บอกน้องอะนะและก็วิธีการบอกบ่
โอ้ โอ้อันนั้นก็ บ่บ่บ่ก็ได้เนาะอาจารย์
บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
เดี๋ยวเจ้าของเงินป้าหญ้าเขาสิเสียใจ
<laughs>
ครับ
โอเคค่ะบัดนี้ หลังคลิปถ่ายคลิปค่ะอ้ายกุ้งควิงอยากให้อ้ายอ่าเอาทิปเล็กๆน้อยๆในการดูแลรักษางัวควายของเฮาแล้วก็ระมัดระวังงัวควายในยามฝนจังซี่
โอ้หน้าฝนจังซี่เนาะ
แล้วก็วิธีวิธีการดูแลเบื้องต้น
เบื้องต้น
ก่อนควายเอ่อก่อนก่อนหมอสิมาฮอดคอกเฮาเฮาสิดูแลจั่งใด
โอ้ถ้า ถ้ายามมันเป็นไข้เป็นหยังบ่ครับ
แม่นหนึ่งเป็นไข้เพราะว่าเดี๋ยวนี้หน้าฝนหนึ่งไข้ขาแข็ง
ครับ
นะคะบัดนี้สองก็คืออ่าฝนตกกินหญ้าตามธรรมชาติ วิธีการแก้ไขปัญหาเวลาควายเฮาได้รับพิษเฮาใส่อิหยังเบื้องต้น
โอ้ โอ้ครับเอาเอาเอาแรกๆก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า ค่ะ
เอาเป็นว่าที่มันเอารับพิษก่อนบ่สมมุติมาจากหญ้าจากหยังบ่หรืออาจารย์เอาใดก่อน
แม่นเอาจั่งซั้นก็ได้ค่ะรับพิษก่อนก็ได้
ครับถ้ามันกินหญ้ามีพิษมีหยังสำหรับผมประสบการณ์ผมผมเอาอันนี้ให้กินครับต้นล้างจืดครับให้กินตัวละกำ
ต้องเบิ่งอาการมันจั่งใดจั่งรู้ว่ามันรับพิษ
โอ้มันขาอ่อนแล้วก็มันหนทุรนทุรายสิบ่กินหญ้าครับ
ขาอ่อน รับสารพิษจากหญ้า
ครับจากหญ้า
อืมเพราะว่าเราก็บ่ได้ไปไส
ไหลมานำป่าอ้อยป่าหยังครับ
โอ้ค่ะค่ะเพราะหน้าฝนเนาะ
ครับหน้าฝน
บ้านเราปลูกไอ้อ้อยปลูกหยังหลายเนาะ
ครับ
ค่ะเอาหยังให้กินก่อน
ครับ ต้นล่างจืดครับ
ต้นรางจืดแบบเป็นๆเลย
เป็นเชีย
เป็นเครือ
ครับเป็นเป็นครับ ผมไปกินตัวละกำครับ
ต้นละกำเลย
ตัวละกำกำมือครับตัวละกำมือเที่ยเดียวครับ
โตละกำ ครั้งเดียวเหรอคะ ต้นรางจืดเด้อพี่น้องเด้อเป็นต้นเป็นๆเด้อเฮาสิหาได้จังได๋น้อบาด
เอาก็ปลูกไว้หลายได้ละครับ แถวน้ำมันครับ
ติบ่ค่ะเดี๋ยวหนูสิขอไปปลูกอยู่เด้อซั่น
ครับอยู่บ้านแม่ผมก็มี
แก้พิษได้ใช่ไหมต้นรางจืดเพราะว่า
ครับถอนพิษได้ครับอาจารย์
คุณสมบัติของรางจืดมันก็ถอนพิษ
ครับ
พอใส่กับคนมันก็คือถอนพิษพวกยาเสพติดในร่างกายเนาะ
ครับเพราะว่าของผมนี่เคยได้กินแล้วครับยาอันยาที่มันถือมีสารพิษของผม้มีอาการแล้วครับเป็นแล้ว
นะคะ โอ ค่ะค่ะ มีอาการแล้วเนาะ
ครับ แล้วก็กินตัวนี้แล้วก็หายไปเลยครับ
หายเลยโอ้ค่ะต้นรางจืดพี่น้องนี่คือทิปเล็กๆน้อยๆ
ครับ
บัดนี้ควายไข่สามมื้อเด้ค่ะบัดนี้
โอ้ไข้สามวันเนาะครับถ้าเป็นถ้า
ค่ะ สังเกตอาการก่อนอันดับแรก
ถ้าสังเกตอาการก่อนอันดับแรกก็ใบหูสีเย็นครับอาจารย์
ใบหูเย็นจับเบิ่งเด้อ
ครับ
ซึมๆก่อน
ครับสิซึมๆเงาเงา
เงาๆโอ้
ยามยางขาสีบ่แข็งครับ ขาลอยๆครับบ่มีแห้งบ่มีกำลัง
ลอยๆบ่มีแห้ง
ดังแห้งครับ
ค่ะค่ะ ดังแห้งสำคัญเลย
ดังแห้งเลย ครับ
หนึ่งหูเย็นสองดังแห้งประจวบกันเลยสองขอแล้ว
ครับ ยามเวลาเวลามันย่างอาจารย์ขามันสิอ่อนๆแรงไหมครับ
วิธีการ ค่ะ อ่อนๆแรงเป็นเงาๆซึมๆ
ครับ เงาเงาบ่กินหญ้าครับบัด
แสดงว่าเราต้องสังเกตควายเราตลอดทุกมื้อทุกเช้าทุกแลง
ครับสังเกตครับ เบิ่งเหงื่อดังนี่เลยอาจารย์กับหูเย็นครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะบัดนี้วิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก่อนหมอจะมาฮอด
วิ วิธีการของผมบ่ได้เห็นหมอครับ ผมฉีดยาเองครับอาจารย์
โอ้ พี่พี่ฉีดยาเองได้แต่ถ้าไผมีอาการจั่งซี้คือเอิ้นหมอทันที
ครับ ครับ
ค่ะรักษาทันคือทันเนาะ
ครับบ่อาจารย์ถ้าเอาเอาสำหรับควายมีท้องเนาะก่อนเนาะมันอันตรายนี่
ค่ะค่ะ
สมมุติว่ายานี่เขาใส่สิบห้าซีซีกับควายใหญ่ตัวหนึ่งใส่ออกซิลินครับ
ออกซิลิน
ฉีด ครับ แต่ว่าผมใส่แค่แปดซีซี
แปดซีซีลดปริมาณลงมาครึ่งหนึ่ง
ลดปริมาณลงมาลูกมันสิบ่เป็นหยังครับ
โอ้ค่ะออกซิลิน
ออกซิลิน
ค่ะค่ะออกซิลิน
ครับ แต่ว่าถ้าเป็นแห้งเป็นหนักแบบลุกบ่ขึ้น ผมใส่ยาสามตัวครับอาจารย์
ยาสามตัวตัวใดแน่
ออกซิลิน
ออกซิลิน
โนวาซิแลน
โนวาซิแลน
เอ่อไบโอคาตาลินครับ
ไบโอคาตาลีน
มาบำรุงครับหายครับ
บำรุงเลยหายหายแม่นบ่ค่ะ
หายครับอาจารย์
โอ้สุดยอดเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฝนตกอ่านี่ละไข้ขาแข็งนี่ล่ะไข้สามมื้อนี่ล่ะมันมักมา
ครับ เพราะว่าของผมก็เคยเป็นครับงัวล้มแล้ว
ลงงัวลงควายเฮา
ผมว่ามันตายแล้วล่ะ <laughs> มันลุกบ่ได้อาจารย์
ค่ะ
แต่ว่าฉีดยาตัวนี้ไปมันฟื้น
สามตัวนี่
ครับ
ฟื้นบ่ค่ะ
เศร้าครับได้ขาย
โอ้เอาคือดีแท้นะคะเอานี่คือวิธีการของเพิ่น
จังจังตัวนี้ก็เป็นครับอาจารย์ตัวนี้เป็นเป็นไข่
ค่ะ เป็นไข้ติ
ไข่สามวันแต่ว่าผมฉีดยาออกซิลิน
บ่ค่ะ ออกซิลินตัวเดียวเพราะว่าเราท้อง
ครับแปดซีซีแล้วก็ท้องครับ
โอ
แล้วก็หาย้มาเลยครับ
หาย
ครับ
โอ้นี่แหละพี่น้องนี่คือเทคนิคของเพิ่นที่เพิ่นดูแลควายในคอกของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาสำหรับวันนี้หนูก็ต้องขอบคุณขอบคุณนะคะพี่กุ้งหลายๆนะคะที่ได้มาแชร์ประสบการณ์นะคะแล้วก็วิธีการดูแลรักษาควายในคอกเฮาแล้วก็พามาชมควายงามในคอกนะคะ
ครับครับ ครับ
ควายมีหน่อยค่ะแต่คุณภาพแน่นๆเด้พี่น้องเด้อนะคะเพิ่นบ่ได้เลี้ยงหลายเด้อค่ะเลี้ยงควายงามนะคะ
มีหาตัว
โอกาสหน้าครูจะครูอิงจะสิมาเบิ่งใหม่ว่าลูกในท้องคลอดไป
ครับ
ลูกในท้องคลอดไปเป็นจังไดแล้วก็สิมาติดตามพัฒนาการของเจ้าเพชรชมพูนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณขอบคุณไอ้กุ้งและก็ลำลาพี่น้องเข้าไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาเบอร์โทรอีกรอบนึงค่ะ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
สองแปดสี่ศูนย์ครับ
สองแปดสี่ศูนย์ค่ะขอบคุณมากค่ะ นาน
อาจารย์ไล่สดเลย
สดเลยค่ะ
โอ้โห
ออกสดเลย